ตะลุยกินสตรีทฟู้ดหาดวอนนะครับ ไส้เป็นไงพี่เก่ง
ต้องลอง
น่าจะอร่อยแหละเงียบๆแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มอ่ะ แล้วก็ไม่พูดอ่ะขอโทษนะ
กินไม่หยุดด้วย ไม่เป็นไรพี่ให้อภัย ไม่เป็นไรพี่ให้อภัย
ฉ่ำมากดู อืม
ไส้กรอกแม่เด็ดนะลูก
อ่าเพราะว่า
อ่ะเด็ดไม่เด็ดมีอยู่ร้านเดียวทั้งหาดเริ่มต้นที่หกโมงเย็นอาทีนี้ก็อยู่ที่แม่ค้าเลยขายหมดก็หมดความอดทน ส่วนใหญ่จะหมดความอดทน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
Eatguide Eatguide
ตอนนี้นะฮะ Eatguide เปิดรับพิธีกรชายหน้าใหม่
บุคลิกดี กินเก่ง ขี้เล่นแล้วก็พูดเก่ง
คลุกเข้าไปคือดีมาก
ลำยอนมาโกคาเล่ ลาโมโกคาเล่
สำหรับใครนะครับที่สนใจนะฮะสามารถส่งโปรไฟล์พร้อมแนบ ไอ จี และ TikTok นะครับ
ส่งมาได้ที่ Facebook Page Eatguide ได้เลยนะครับแล้วมาสนุกไปการกินด้วยกันนะครับ
แล้วมาสนุกไปกับการกินด้วยกันนะครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อนะครับก่อนหน้านี้นะฮะเรานะครับทำโพลใน YouTube กันนะครับว่าจังหวัดไหนนะครับที่คนน่ะใช้เวลาว่างหรือว่าวันหยุดนะครับไปกินของอร่อยๆกันนะครับซึ่งชลบุรีนะครับเป็นจังหวัดที่ชนะขาดลอยเลยนะครับ และตอนนี้นะครับก็อยู่ที่หาดวอนนภาบางแสนนั่นเองนะครับ feeling นะครับมันก็จะ feel เย็นๆลมสบายๆยิ่งตอนพระอาทิตย์ตกเนี่ยนะหูบอกเลยว่าฟินมากๆเดี๋ยวร้านแรกนะครับบอลจะพาทุกคนนะครับไปกินร้านชื่อว่าไวไวบางแสนนะครับพูดชื่อก็น่าจะรู้แล้วว่าขายอะไรนะฮะทุกคน ใส่หมึกกุ้งอย่างเดียวไม่มีหมายถึงอะไรฮะ
ใส่หลวงให้อยู่แล้ว
อ๋อรวมด้วยอ๋อก็คือหนึ่งจานห้าสิบบาทเนี่ยก็จะมี
ใช่แล้วก็ใส่ไข่ ใช่ใช่
หมึกมีกุ้งมีไก่มีไข่ปกติเคยเห็นแต่แบบเนี้ยธรรมดาอันเนี้ยอันเนี้ยเข้มข้นขึ้นก็คือจะเป็นแบบทั่วไปใช่ไหมส่วนอันนี้ก็จะเป็นรสต้มยำไม่เคยกินเลยนะ
ใช่
เฮ้ยเป็นกุ้งน้ำข้นอีกนะคะ
เออ กุ้งน้ำข้นด้วยที่จริงลูกค้าไวๆก็เข้าได้นะฮะเดี๋ยวจะกินยันซองเลยฮะล้อเล่นครับ
ไม่เคยกิน
นี่นะครับทุกคนบอลสั่งมาสองอย่างนะครับเป็นรสดั้งเดิมแบบน้ำนะฮะแล้วก็รสต้มยำนะครับแบบแห้งนะน่ากินมากนะครับเขาก็จะใส่มาให้ทั้งกุ้งนะครับไก่ปลาหมึกแล้วก็ไข่อย่างนี้เลยนะฮะนี่ดูน่ากินมากดูดินี่ดูไข่กลิ่นหอมมากน่าจะเป็นแบบสิ่งที่เบสิกแต่ว่าอร่อย หืมอร่อยเลยเข้มข้นมากเอาจริงๆบอลชอบเส้นมากเลยนะมันมีความแบบชิมก่อนเดี๋ยวค่อยบอก อืม กรึบกรึบอ่ะอืม อืม
แต่จริงๆมันเป็นเส้นที่แบบว่ากินดิบก็อร่อยกินต้มก็อร่อย
ไม่เคยต้มเลย
กุ้งสองตัวเลยนะหมึกหลายตัวอยู่แล้วก็ไก่ก็โอเคอยู่นะอืมอ่ะเขาสดนะอืม
เขาบอกเนี่ยจับมาจากเนี่ย
อืม จับมาอีกแล้วเหรอ
เนี่ยจับมาจากเนี่ยเมื่อกี้
อืมเขาน่าจะใช้น้ำซุปเดียวแบบนี้ใช่ไหมใช้น้ำซุปเดียวกัน
อาจจะใช่อาจจะใช่
อืม
เขาสั่งมาจากในหม้อ
เขาใช้น้ำซุปรสชาติมันก็เลยเข้มข้นกว่าแล้วก็นัวกว่าครับทุกคนมันรวมกับผงนัวแล้วมันนัวนัวนะฮะ เดี๋ยวลองชิมแห้งกันบ้างไม่เคยชิมเลยเคยกินแต่ไวไอรสดั้งเดิมอือหือแหวกไข่ เลิศมาก คนๆดูแล้วแบบได้กลิ่นแล้วก็รู้สึกเลยว่าอร่อยนะฮะเพราะว่า <laughs> กลิ่นหอมหอม เส้นมีความดึบความกรึบเหมือนกันเลยแต่ว่าชอบตัวต้มยำมากกว่าอยู่แล้วแต่ว่าดั้งเดิมก็อร่อยเบสิกมากๆอืม แต่ว่าน้ำซุปอันเนี้ยสู้น้ำซุปนี้ไม่ได้นะน้ำซุปนี้มันรวมผงด้วยไง
ใช่ใช่มันต้องดีกว่าอยู่แล้ว
น้ำซุปนี้อร่อยกว่าเยอะเลยดูสีดิ ดูความเข้มข้น ทำเองไม่อร่อยขนาดนี้แน่นอน
ใช่อันนี้ confirm
เราพาไปกินร้านต่อไปฮะเป็นแบบแซ่บๆเป็นยำ มาต่อที่ร้านดังใน TikTok นะครับใครที่มาหาดวอนนะครับห้ามพลาดเลยร้านนี้นะครับกับตำถาดหาดวอนนะฮะเห็นร้านนี้นะครับเขามีตำถาดที่แบบเมนูที่แพงสุดก็คือห้าร้อยบาทเลยกับอันนึงที่เป็นคอหมูย่างที่เป็นไฮไลท์ของเขาดูดิ ส่วนมากคนกินอะไรกันครับนอกจากคอหมูกับตำถาดส้มตำทั่วไป
มีปูปลาร้ามียำมีหลายอย่างให้เลือก
อ๋อ ผม create เองเลยได้ไหม ได้เหรอแล้วพี่ค่อยไปเพิ่มจำนวนเงินเองก็ได้มีเมนูเป็นเมนูโปรดของตัวเองนะครับ ดูดิปลาหมึกก็คือใหญ่มาก
โอ้กล่องเท่าไหร่นะ
สองร้อยบาท
โอ้โห
นี่นะครับที่บอลสั่งมานะฮะก็จะเป็นตำทะเลนะครับทุกคนเพิ่มไข่หมึกนะฮะสองร้อยบาทนะครับในนี้นะฮะก็จะมีมะละกอนะครับปลาหมึก กุ้งปูม้าแล้วก็ไข่หมึกนะฮะสองร้อยบาทเท่านั้นเส้นน่ากินมากแล้วก็อันนี้นะครับคอหมูย่างกับไส้ย่างอย่างละแปดสิบบาทขอชิมอันนี้ก่อนเลยเส้นมันคือแบบเย้ายวนใจมาก อืม รสชาติดีมากเขาบอกว่าประมาณพริกประมาณแปดเม็ดเจ็ดแปดเม็ดแล้วใส่ไข่หมึกเข้าไปคือมันลื่นๆอร่อย
ขอข้ามเลยนะ
ข้ามเลยเหรอ นี่กุ้งนะจ๊ะนี่ตัวใหญ่ๆเลยแน่นๆนะฮะนี่
อืม
อืมกุ้งสด แซ่บอ่ะ ดีมากปลาร้าเขาแบบ
เออแต่ปลาร้าเขาใช่
ไม่เหม็น อืมกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติดีเมื่อกี้เขาแบบตำแล้วให้บอลชิมอ่ะตรงนั้นอ่ะก็คืออร่อยแล้วแล้วเขาก็เพิ่มปลาร้าเพิ่มน้ำตาลปี๊บเนาะไปอีกนิดนึง
แต่ว่าใส่น้ำตาลแล้วนัวเลยนะ
นัวเลยใช่ไส้เป็นไงพี่เจง ดีปะ
ต้องลอง
น่าจะอร่อยแหละเงียบๆแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่พูดอ่ะสองชิ้นไปเลย
กินไม่หยุดด้วย
นี่นี่
แจ๋วแจ๋วปะ
แจ๋วใช่ก็คือไม่ขมเลย แล้วก็ย่างมาดีมากแห้งๆแบบเนี้ยแล้วมีความกรอบๆมาชิมคอหมูกันบ้างสองทีนี้
ใช่มันต้องแบบแห้งๆอืม
ค้างค้างค้าง
โหตรงสันเนี่ย
อืม
หืมของแรดีมากคอหมูที่อร่อยคือแบบนี้ครับทุกคน
อืม
layer คอหมูมันต้องเป็นอย่างเงี้ยแต่มันจะมีความแบบฉ่ำในอ่ะ แต่ว่า
อืม
ความฟินไม่ได้อยู่แค่ที่เมนูที่เรากินอ่ะบอลรู้สึกคือกินไปลมพัดคือเย็นมากเนี่ยพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วเนี่ยหืมฟินมาก บอลว่าเขาสะอาดไม่มีแมลงวันสักตัวเลยที่ร้านนะเหมือน
อืม
โอ้โห
แบบเขาใช้ของสดแล้วก็เส้นกรอบ
ลมแรง ลมแรงขนาดนี้แมงวันจะอยู่ยังไง
ไม่ได้อร่อยแค่คอหมูนะไส้ก็คืออร่อยอร่อยหมดเลยผมว่าเมนูอื่นๆก็น่าจะอร่อยเหมือนกันไปครับเดี๋ยวเราไปหาขนมหวานกินที่วอนนภาปาร์คกันดีกว่าเคยดูคลิปบางแสนแล้วก็จะคุ้นๆว่ามีร้านหนึ่งที่แบบเราเคยรีวิวไว้ตอนนั้นแล้วแบบกุ้งโดดไปโดดมาอ้าวเฮ้ยกุ้งเต้นนู่นอยู่นู่น
เอง
ไปกิน toast กันครับร้านชื่อว่าขอโทษนะ
ไม่เป็นไรพี่ให้อภัยไม่เป็นไรพี่ให้อภัย
โอริโอ banana toast ดูดิดูน่ารักป่ะดูน่ากินมากแล้วก็มี Nutella Nutella banana กินโอริโอนะฮะนี่แล้วก็มีมินิด้วยนะมินิเป็น signature เลย mini toast ครับ signature หนึ่งอันแล้วก็เอาโอริโอ banana toast ครับ อันนี้นะครับเป็นมินินะฮะก็เป็นขนมปังครึ่งแผ่นแล้วก็ไอศครีมนมฮอกไกโดนะฮะน่ากินมาก toast โอริโอกล้วยแล้วก็เป็นไอศครีม cookie and cream ครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทโอ้ย อืม
เอาก่อนเอาก่อน
อืม
ฟินปะ
ดูหน้าเลย
ขอโทษนะ
ขอโทษนะ ไม่เป็นขอขอโทษหน่อยนะ
ไว้ทำนะปะ
<laughs> อ๋อได้ได้
อร่อยมาก ไอติมเขาไม่ค่อยหวานเลย
ครับ
ได้ความหวานจากตัวน้ำผึ้งแล้วก็น้ำตาลที่เกาะอยู่บน toast นะครับซึ่งเขาใช้น้ำตาลไปเคี่ยวกับเนยแล้วก็เอา toast เข้าไปย่างอีกทีหนึ่งอืม
อ่าฮะ อ่าฮะ
เนยเขาหอมมาก
ใช่ของโอริโอเวลาแบบโดนกับแบบไอติมเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เป็นคอมโบอ่ะ
นี่มันจะเป็นเกาะเออแบบเป็น crumble แล้วเราก็ป้ายไปตรงนี้นะเนี่ยแบบเนี้ย ของหวานนี่คือแบบพลาดไม่ได้อืมที่จริงมันมีอีกหลายร้านขายข้างในนู่นนะแต่ร้านเนี้ยอยู่ติดกับร้านโกโก้ไอต้นอย่าลืมมาอุดหนุนกันได้นะครับชื่อว่า
ขอโทษนะ
ขอโทสนะ ร้านนี้นะครับทุกคนเขาขายน้ำแตงโมอย่างเดียวเลยเป็นแบบเหมือนแตงโมปั่นนะฮะแล้วเราเห็นคนถือแบบหลายคนมากๆแล้วแบบทั้งบอลเห็นทั้งแบบพี่ทิงเห็นก็คือมากกว่าสามคนแสดงว่าอร่อยสวัสดีครับน้ำแตงโมปั่นนี่คืออุ้ยน่ากินมากเลยขายยังไงอะครับผม แก้วละสี่สิบบาทนี่คือร้านทางร้านคือขายแต่แตงโมเหรอฮะ ขายอย่างเดียวเลยเหรอครับ นี่นะครับน้ำแตงโมปั่นนะสี่สิบบาทเท่านั้นนะครับทุกคนก็สั่งหวานธรรมดามานะฮะนี้ ลองชิมดู อืมอร่อยเลยมอนว่าถ้าสมมุติว่าใครที่แบบไม่ชอบกินหวานนะสั่งหวานน้อยน่าจะได้รสชาติของแบบน้ำแตงโมแท้ๆเข้าใจแล้วทำไมถึงมีหลอดใหญ่หลอดเล็ก
ทำไมอ่ะ
หลอดใหญ่รูดแล้วมันเต็มปอดเกินมันเย็นก็เลยต้องหลอดเล็กต่อค่อยๆ
อ๋อดูด <laughs>
อืมสังเกตง่ายๆคือคนถือออกไปเยอะมาก
แต่นะ
น้ำแตงโมเป็นน้ำที่แบบกินแล้วแบบ ช่วยให้หายกระหายน้ำได้ดีมากๆ
มันเหมือนมันทดแทนน้ำในร่างกายได้ เขาเขียนไว้นะ
ตอนนี้นะครับอยู่ที่ร้านออกัสบาร์บีคิวนะครับเขาฮิตกันเหรอ
อ้าวไม่เคยกินอ่ะ อ๋อในโรงเรียนไม่ค่อยมีไง
โรงเรียนกลางเมืองก็อย่างเงี้ย ไม่โรงเรียนชายขอบเหมือนพวกกู
มีมีหมูกับไก่ใช่ไหมพี่ แล้วก็มีไส้เหรออ๋อมีกึ๋นมีนู่นนี่นั่นเอาหมูกับไก่ดีกว่านี่อะไรอะ ไก่แต่เป็นบาร์บีคิวอันนี้ไก่ล้วนอ๋อร้านนี้ก็หมูล้วนหมูบาร์บีคิวครับอ๋อ นี่นะครับเป็นหมูกับไก่บาร์บีคิวนะทุกคนตอนแรกเลือกไปหกไม้แต่มันมีเพิ่มนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแถมมาตั้งสามสี่ไม้ น่ากินมาก นี่
ต้องไม่มีถูกแล้ว
อืม แบบนี้คือมันหน้าโรงเรียนเหรออืมอร่อยอ่ะอืม
โรงเรียนมันกินสเต็กแน่เลย
ไม่แต่ถ้าโรงเรียนเนี่ยจะเป็นไอเนี่ยของย่างๆนี่
ไม่ มีแต่หมูปิ้งแต่หมูว่ามันจะค่อนข้างที่จะ texture จะเคี้ยวยากกว่าไก่อืมที่อร่อยเลยคือตัวซอสเขา
ไม่แต่จริงๆเมื่อก่อนบาร์บีคิวมันมีแต่ไก่
แล้วก็ที่เหยาะเหยาะเหยาะเขาเหยาะอะไรนะ
ร้านนี้เขาจะมีซอสพิเศษนะ
ร้านร้านที่ผมสั่งเนี่ยเหรอฮะ
ใช่จะมีซอสพิเศษของเขาจะเป็นซอสน้ำดำๆเขาไม่บอก ไม่
ทาก่อน
ใช่เขาทา
ทาตอนย่าง
ใช่
อ๋อ
แล้วค่อยราดซอส
เขาจะมี
เจ้านี้ถือว่าที่ผมเลือกมาคือเด็ดไหม
อีกที
ใช่ เพราะว่าเขาจะมีน้ำซอสตั้งหากเจ้าอื่นจะทาแค่เนย
เด็ดอะไหม อ
อื่าเขาจะมีน้ำซอส
มแสดงว่าอ่านขาดเจ้านี้นะฮะที่บอกนะครับอยู่ใกล้ๆไส้กรอกอีสานนะฮะชื่อว่าออกัสที่ร้านนี้ว่าไงนะครับ
ไส้กรอกแม่เด็ดนะลูก
อ๋อเพราะว่า
อ่ะเด็ดไม่เด็ดมีอยู่ร้านเดียวทั้งหาด
จริงป่ะฮะเดี๋ยวผมเดินสุดเลยนะถ้าไม่ถ้าเจอร้านอื่นก็คือแบบนะ
จริง ไม่มีที่แม่ร้านเดียว
จริงเหรอเป็นไส้กรอกอีสานเหรอครับ
ใช่จ้า
อ๋อ มีคนเปิดเปิดยอดไปยังเปิดยอดไปยังวันนี้ยังเหรอ
ยัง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 เพิ่งมาลูก
มันเด็ดยังไงฮะไหนแบบลอง present ดูเผื่อผมจะได้แบบอาชิมดูหน่อย
แซ่บกว่าผู้ชายลูก
แซ่บกว่าผู้ชายด้วย
ใช่
ชุดเล็กห้าสิบบาทมียี่สิบลูก
ครับ
ชุดใหญ่ร้อยหนึ่งมีสี่สิบเพิ่มขิงดองห้าผมชอบกินเปรี้ยว
เอาเปรี้ยวไหม เปรี้ยวต้องเปรี้ยวแล้วป่ะ
ใช่ ใช่
ถ้าเปรี้ยวกว่าไส้กรอกกับแม่ค้าลูก
ถ้าเปรี้ยวกว่าไส้กรอกก็คือแม่ค้าอ่าแต่ถ้าแซ่บกว่าไส้กรอกก็กินตัวนี่เดี๋ยวเล่นได้ทุกอย่างนะเปรี้ยวชุดเล็กชุดหนึ่ง
กิน กินตัว เอาเปรี้ยวนะ ถ้ากินไส้กรอกแม่ไม่ต้องมีก็ได้ลูกผู้หญิง เพราะมันแซ่บกว่า
อ่ อ่าแล้วแม่แซ่บกว่า
แซ่บยันยันแม่ค้าลูก
อ่าขายทุกวันแม่ตรงนี้อยู่แต่ตรงนี้เหรอฮะอยู่ตรงข้ามร้านบัฟเฮาส์นี่เหรอฮะ
ครับ ใช่ครับ เขาจะจัดให้เป็นโซน
อ๋อที่นี่เขาจัดให้เป็นโซน
ท่านนายกเขาจะจัดให้เป็นโซนจะอยู่เป็นระเบียบลูก
ครับ อืม
เริ่มต้นที่หกโมงเย็น อาทีนี้ก็อยู่ที่แม่ค้าเลยขายหมดก็หมดความอดทนลูกส่วนใหญ่จะหมดความอดทนจะขายดีแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เพราะว่านักท่องเที่ยวจะมี
อ๋อ อ่าเข้าใจเข้าใจ
จ้า
เฮ้ยหอมใช่
นี่ของแม่จะเป็นเตาดินนะ
มันพิเศษยังไงครับ
มันพิเศษมันจะทำให้ชูความหอมของสิ่งที่ย่างอ่ะขึ้นมาได้แล้วก็กรอบ
อื ม
ทำให้กรอบกว่าเดิมกว่าเตาธรรมดาแล้วความร้อนอ่ะมันจะระอุอยู่ข้างเดียวมันแล้วแต่สูตรใครสูตรมันแต่แม่ว่าไม่ใช้นี่ดีกว่า
นี่นะครับบอลสั่งมาแบบผสมนะครับสามารถเลือกได้นะครับแบบสิบลูกกับสิบลูกนะก็คือเปรี้ยวสิบไม่เปรี้ยวอีกสิบนะครับเขาบอกว่าลูกใหญ่ก็คือจะไม่เปรี้ยวลูกเล็กก็คือจะเปรี้ยวกินลูกเล็กก่อนเพราะว่าลูกเล็ก ไม่ร้อน อืม อร่อย อร่อยจริงข้าวแน่นหมูน้อยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น แหมราคาเท่านี้เยอะขนาดนี้
ใส่หมูเยอะก็เลี่ยนนะลูก
อืมใส่หมูเยอะก็แม่แม่ค้าก็ไม่ได้กำไรเนาะกินง่ายพอดีคำเลยแล้วก็อร่อยจริงๆนะไส้ข้างในจะเป็นหมูข้าววุ้นเส้นรวมกันเลยอันนี้ลองกินแบบไม่เปรี้ยว
ใส่หมูเยอะก็เลี่ยนนะ
ขอลูกใหญ่ร้อนมากเลยอ่ะเออมาอุดหนุนแม่มีชื่อร้านไหมครับแม่ นายไฮโล
ลูกไฮโลอ่ะลูก
อ๋อไส้กรอกอาหารนายไฮโลนะครับ
โอ้โหตั้งชื่อตั้งชื่อเสียงว่า
มาชิมกันได้นะครับโหทุกคนวันนี้นะฮะตะลุยกินสตรีทฟู้ดหาดวอนนะครับบอกเลยว่าไม่เบื่อเลยนะครับมาทีไรนะครับก็มีแต่ร้านใหม่ๆขึ้นเต็มไปหมดเลยแล้วที่สำคัญนะครับบรรยากาศเขาชิลแล้วก็ลมดีสุดๆแบบนี้เลยนะฮะถ้าตอนที่แบบเพิ่งมาถึงแล้วแบบผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะโหนึกว่าอยู่ แอล เอ นะฮะทุกคน <laughs> จริงๆคือฟ้าสวยมากอืมอเมริกาดิใครนะครับอยากให้ไปที่อื่นหรือว่าสตรีทฟู้ดที่ไหนอีกนะครับก็คอมเมนต์แชร์กันมาได้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ร้อยเอ็ดเหรอ
subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ช่อง Eatguide ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย